สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ควรมีติดรถไว้นะครับ คือสายพ่วงนะครับพอร์ต OBD2 นะครับ แบบมีสวิตช์เปิดปิดได้นะครับ ของที่ร้าน OBD Shop เรานะครับ จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ที่ให้ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ติดตั้งที่รถนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุณประโยชน์ของมันนะครับที่ได้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะแกะกล่องออกมาให้ดูนะครับ แกะจากถุงเลยนะครับตัวนี้เป็นอ่าเป็นจะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าตัวพอร์ต OBD2 นะครับ แบบมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็คือตัวนี้มีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะไปต่อเข้าที่รถได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแกะดูกันนะครับ ตัวสายนะครับก็จะยาวนะครับ มีความยาวอยู่ประมาณ 60 เซนนะครับ 60 เซนก็ประมาณ 2 ไม้บรรทัดแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีพอร์ตนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียอย่างนี้นะครับ พอร์ตของรถ OBD ของของรถเราที่อยู่ที่รถนะครับ จะเป็นตัวเมียลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ที่รถนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของมันคือมันจะใช้กรณีที่เราตัดไฟนะครับ กรณีเราไม่ได้ใช้รถนะครับ เราสามารถกดปิดที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้พอร์ต OBD ของรถอะไม่จ่ายไฟมาที่ตัวเกจนะครับ ก็จะทำให้เกจวัดนะไม่ไปกินไฟของแบตเตอรี่รถนั่นเองนะครับนั่นนี่คือประโยชน์ของเขานะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เรานะครับ เอาฝั่งปลั๊กตัวผู้นะครับที่เป็นเข็มนะครับอ่าที่เป็นเข็มแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่รถนะครับ เสียบเข้าไปที่รถตามอ่าตามช่องของมันเลยนะครับ จะบังคับจะใส่ผิดไม่ได้นะครับ เพราะมันจะพอดีกับรูเลยนะครับ เราก็จะเสียบเข้าไปที่รถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปที่รถแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะไปเสียบเข้าที่ปลั๊กของเกจวัดนะครับ ของเกจวัดที่ให้มาในในที่เราซื้อมานะครับ จะเป็นเกจรุ่นไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้นะครับ เสียบของเกจวัดเสียบเข้าไปนะครับ ที่ตัวสายพ่วงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกปลั๊กหนึ่งก็เสียบไปแบบนี้ ติดตั้งง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็เดินสายนะครับขึ้นไปด้านบนคอนโซลนะครับ ฝั่งตรงไหนที่เราคิดว่าเราจะชอบในการวางเกจวัดนะครับ ก็สามารถไปวางได้เลยนะครับ ไปวางได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเสียบเก็บปลั๊กเข้าไปที่ด้านหลังเกจนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเกจวัดรุ่นไหนก็ได้นะครับ สายพ่วง OBD นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นปลั๊กที่เสียบตรงกับรุ่นของรถนะครับ ทั้งปลั๊กของเกจและปลั๊กของรถด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ส่วนตรงสวิตช์เปิดปิดเนี่ยเราก็ถ้ามีที่มัด cable tie ก็มัดมัดฝากไว้ใต้พวงมาลัยได้นะครับ หรือถ้าไม่มีที่ยึดก็ให้เอากาวสองหน้าแปะด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็หาตำแหน่งติดตั้งที่เราคิดว่าเราจะเปิดปิดเขาได้สะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะลองต่อเกจให้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ พอเราเปิดนะครับ รถเราสตาร์ทนะครับ ตัวเกจก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับใช้ได้ใช้งานได้กับเกจหลายรุ่นนะครับ ตัวปลั๊กพ่วง OBD นะครับ มันเป็นแค่สะพานในการตัดไฟไม่ให้รถนะครับ จ่ายไฟมาที่เกจแล้วก็ไม่ทำให้เกจวัดไปกินแบตของรถในเวลาที่เราไม่ได้ใช้รถนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะตัดปัญหาเรื่องเกจไปกินไฟของแบตแล้วทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดอะไรทำนองนี้นะครับอ่าเกจก็แสดงการทำงานมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราขับรถนะครับ แต่เมื่อเราดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวเกจก็จะดับไปนะครับ จะดับไปให้นะครับ เหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะดับไปเหมือนกันนะครับ แต่ณขณะที่เกจดับตรงนี้นะครับ ก็คือเขายังกินไฟของแบตรถอยู่นะครับ เพราะว่าพอร์ต OBD ของรถนะครับ จะจ่ายไฟ 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเกจดับจริงครับ แต่ว่ายังพักหน้าจอ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับกล่อง ECU ของรถอยู่นั่นเองนะครับ จึงมีการกินไฟของแบตของรถอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้รถนะครับ นานๆนะครับ แล้วเราไม่ได้ดึงปลั๊กออก หรือไม่มีชุดสายพ่วงเปิดปิด OBD แบบนี้นะครับ ก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของบางครั้งเรามาสตาร์ทรถอาจทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดได้นั่นเองนะครับอ่าเราดูนะครับก็คือตอนนี้นะครับ พอเราอ่ากดปุ่มนะครับ จะสังเกตว่าปุ๊บเกจยังทำงานอยู่ เห็นไหมครับ ก็คือยังมีไฟเลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามีสายตัวนี้นะครับ ที่มีสวิตช์เปิดปิดต่อขั้นแบบนี้นะครับ คือเรานะครับสามารถที่จะกดปิดเขาได้เลยนะครับ เวลาที่เราไม่ใช้รถนะครับ หรือเราต้องจอดรถนานๆนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปดึงปลั๊ก OBD ออกจากพอร์ต OBD นะครับ ดึงออกบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้พอร์ต OBD ของรถนั้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวเมียเป็นรูๆนะครับ หลวมได้นะครับ หลวมแล้วส่งผลอะไรครับ ก็จะส่งผลในเรื่องของเวลาเราขับรถขึ้นลูกระนาดหรือทางขรุขระนะครับ ก็อาจทำให้ปลั๊กของตัวเกจที่เสียบที่พอร์ต OBD ของรถนั้นนะครับ ค่อยๆ ถอนตัวออกแล้วก็หลุดได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามีสายพ่วงพอร์ต OBD แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปิดเกจนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มนะครับ สังเกตว่าเขาจะดับไปเลยนะครับ แล้วก็ปรากฏปุ่มที่ตัวเกจเนี่ยก็คือจะไม่มีไฟมาเลี้ยงแล้วนะครับ อาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเราเปิดเปิดเกจนะครับ โดยการกดปุ่มที่สายนะครับ รถก็จะจ่ายไฟนะครับ มาที่ตัวเกจแบบนี้นะครับอ่าก็ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับที่ร้าน OBD Shop ของเรานะครับ ลูกค้าติดสายพ่วงพอร์ต OBD แบบมีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้นะครับ แทบทุกคันเลยนะครับ อันนี้ต้องต้องบอกได้เลยแทบทุกคันส่วนน้อยมากนะครับ ที่ไม่ไม่ไม่ได้ติดไปนะครับ เพราะมันเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ตัดปัญหาในเรื่องตอนเช้าเรามาสตาร์ทรถแล้วรถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้ช่วยได้จริง ๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้านะครับเป็นมาตรฐานนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากได้นะครับปลั๊กเสียบพอร์ต OBD แบบมีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้นะครับทักได้ที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ราคา อ่าหลักร้อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ถึง 500 ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสสามารถสอบถามได้นะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ หรือเพจนะครับ หรือเบอร์โทรที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ยังไงลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับคนที่ใช้รถน้อยนะครับ หรือคนใช้รถเยอะก็ใช้ได้นะครับ เพื่อเออตัดปัญหาในเรื่องของเกจไปกินไฟของแบตก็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 สั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ ก็นำไปติดตั้งกับรถได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ สายพ่วงพอร์ต OBD2 นะครับ แบบมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ